We are P B S.
สวัสดีครับเด็กๆทุกคน วันนี้ครูต้านะครับจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นกีฬาเปตองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับ การจับลูกเปตอง ให้เอาลูกเปตองวางไว้บนฝ่ามือ ให้นิ้วชิดติดกัน จับลูกเปตองในลักษณะนิ้วชิดติดกัน นิ้วโป้งประคองลูกเปตอง คว่ำมือ งอข้อมือเล็กน้อย การสร้างความคุ้นเคยด้วยมือเปล่า ให้หงายมือเหมือนการจับลูกเปตอง งอมือเล็กน้อย คว่ำมือพร้อมเหยียดแขนไปด้านหลัง แล้วผลักแขนไปด้านหน้า พร้อมเปิดมือขึ้นระดับสายตา ให้ทำแบบนี้ สิบ ครั้ง โดยต้องยืดแขนให้ตรงไปข้างหน้า การฝึกควบคุมน้ำหนักในการโยน จับลูกเปตอง คว่ำมือ แล้วเหยียดแขนไปด้านหลัง พร้อมผลักแขนไปด้านหน้า พร้อมปล่อยลูกขึ้นบนฟ้าแล้วจับลูก ให้ทำแบบนี้ สิบ ครั้งไปเรื่อยๆ การโยนเปตองมีสองระยะ คือระยะใกล้กับระยะไกล การโยนระยะใกล้ให้ยืนในวงแหวน ลักษณะเท้านำเท้าตาม เท้าซ้ายอยู่หน้านะครับ ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า จุดที่เราจะโยนคือลูกแก่น เท้าขวาคือเท้าตาม ให้นั่งยองๆ น้ำหนักตัวอยู่ที่ส้นเท้า เสร็จแล้วจับเปตองคว่ำมือเบี่ยงแขนไปด้านหลัง แล้วโยนไปด้านหน้าให้ใกล้ลูกเปตองมากที่สุด โดยดูที่จุดตกแล้วปล่อยลูกเปตองเข้าหาแก่น การโยนระยะไกลให้ยืนเหมือนโยนระยะใกล้ แต่ให้ยืนโยน โยนในลักษณะเดียวกันกับการนั่งโยน เด็กๆนะครับได้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเล่นเปตองไปแล้วนะครับ เด็กๆก็จะสามารถเล่นเปตองได้อย่างสนุกสนานนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย